อืม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้โกเชนหรอยถึงหวัน ก็จะมารีวิวนะครับ วิสกี้ Royal Stag นะครับเป็นวิสกี้ แต่แต่จากอินเดีย ฟังไม่ผิดครับวิสกี้ made in India ตัวนี้ ที่บอกว่าเป็นวิสกี้นะครับก็จะ ทำมาจากธัญพืชของอินเดีย แล้วก็ Scotch malt ที่นำเข้า ขวดนี้นะครับ สามสิบห้าดีกรี เจ็ดร้อยซีซี กองสวยงามกองออกแดงขาวทอง ฟ้า เปิดมาเป็น pop-up แบบนี้นะ ขวด สวยงามครับ ขวดสวยงามทรงสี่เหลี่ยม เจดีครับอ่าสแตมป์ไทยนะครับ สามสิบห้าดีกรี เจ็ดร้อยซีซี อ่ะ นี่เราลองมาชิมแบบนี้ดูนะครับว่ารสชาติ เป็นอย่างไร ว่าเป็นพลาสติก เป็นจุด อืมกินกินดีครับรสชาติดีกินไม่ใช่รสชาติกินโอเคครับ มีความหอม ลองดูครับ ก็มีความนิ่ม ไม่แปรด ไม่แปรดเลยครับ อืม ต่อไป ต่อไป On the Rock นะครับมันจะเป็นไอบอล On the Rock อืม มันมีความเย็นนิดนึง กินจางลง ลองดูครับ อืม ได้ครับมีได้ ได้รสความเข้มขึ้นมานะครับได้มีความเข้มขึ้นมามีรสชาติที่ดีขึ้น On the Rock นี่มันจะชูรสชาติของวิสกี้ได้ดีครับ อืม แบบ neat กับ On the Rock ก็เหลือ On the Rock อืมชูรสชาติกินง่ายครับ ไม่ถึงกับหวานมากแล้วนี่ไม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 ่หวานมากไม่เผ็ดไม่เผ็ดมาก นะครับ ต่อไปก็ Whisky on the Rock อัตราส่วนผสมหนึ่งต่อหนึ่ง พอมีไอบอล เราก็ ส่วนผสมก็ส่วนผสมได้ง่ายขึ้น ก็คือรินวิสกี้ไปถึงถึงบอลนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็พอเกือบเกือบท่วมก่อนน้ำแข็งจะลอยขึ้นมา อ่าโอเค ชงง่ายขึ้น กินก็จางไปนะครับแต่กินไม่ ไม่ไม่ไม่แรงนะครับ ลองดูครับเป็นอย่างไร นิ่มครับถือว่าเป็นวิสกี้ที่ นิ่มมาก นิ่มนิ่มมากนิ่มมาก อืม ได้เหลือก็ on the rock on the rock นะอันดับหนึ่ง ส่วนแบบนี้ ก็เป็นอันดับสองนะครับแล้วก็แบบผสม ก็เป็นอันดับหลักนะครับ ถ้าดอกไต่ใต้กำลังจะกินข้าวก็ ผสมน้ำก็น่าจะดีขึ้นนะครับขวดนี้นะครับ เจ็ดร้อยซีซีซื้อจากร้านสะดวกซื้อ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทฝั่งนี้พิกับเป็นวิสกี้ ที่ราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทถือว่าโอเค รสชาติดีครับรสชาติดีมีกินไม่หอมมากไม่แป๊ดไม่แป๊ดนะครับ นะก็สรุปไปแล้วอาจจะกินแบบไหนนะ ก็ก็แนะนำครับตรงนี้แนะนำได้ โอเคเรากินได้ ก็ รักทายว่าเออ เมาไหมครับนะฉลาด ฉลาดในการกินนะให้ฉลาดว่าเรานะครับไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน ส่วนคลิปหน้าโกเชนจะรีวิว วิสกี้เหล้ารัมหรือบรันดียี่ห้อไหนคอยติดตามนะครับหรือจะมีการเปรียบเทียบ วิสกี้แต่ละยี่ห้อ เหล้ารัมแต่ละยี่ห้อ บรันดีแต่ละยี่ห้อรสชาติแตกต่างเหมือนปื้อ คอยติดตามชมได้ครับ สำหรับวันนี้โกเชนขอบคุณมากครับ